พอรู้อริยสั์ทุกเหลือน้อยขนาดฝุ่นติดปลายเล็บเทียบกับปัตภีภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตภีนี้ข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตภีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำไปเทียบกับมหาปัตภีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาคภิกษุทั้งหลายอุปมาณิฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสำหรับอริยสาวกผููถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิรู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่าความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในการก่อนย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาคนั่นคือความทุกข์ของโสดาบันผู้สัตตักขตุประมะผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่าทุกเป็นอย่างนี้เหตุที่เกิดทุกเป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทําให้รู้ว่าทุกขเป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้สูตรอื่นอุปมาเปรียบด้วยเม็ดกรวดเท่าเม็ดถั่วเขียวเจดเม็ดกับขุนเขาหิมาลัย อีกสูตรหนึ่งเปรียบน้ำติดปลายใบหญ้าคากับน้ำในสระกว้างห้าสิบโยดอีกสูตรหนึ่งเปรียบน้ำสองถึงสามยดกับน้ำในแม่น้ำห้าสายรวมกันอีกสูตรหนึ่งเปรียบเม็กระเบาเจ็ดเม็ดกับมหาปฏภีอีกสูตรหนึ่งเปรียบน้ำสองถึงสามหยดกับน้ำทั้งมหาสมุทรอีกสูตรหนึ่งเปรียบเม็ดผักกาสองถึงสามเม็ดกับขุนเขาหิมาลัย